มาจ้ามาจ้ากลับมาเกม Pokemon Infinite Fusion นะจ๊ะ มาอยู่กับแก๊งซาไนของเรานะ ไหนมาดูหน้าตาหน่อย เดี๋ยวเราต้องตั้งชื่อแล้วนี่หว่า ฮะ แต่ละตัวแต่ละองค์ ตอนนี้ก็อยู่ถนนที่10เนาะมาหลงกันในถ้ำซึ่งเบื่อมาก เบื่อมากฉากในถ้ำเนี่ย มันเป็นไฟ ดินใช่ปะ สงสัยได้เอาลิต้ามาสู้แน่เลย โอ้ มันไฟต่อสู้จัดไป นกผสมนกได้นก เปลี่ยน นอยแบทจับไปแล้ว แมวมีไหม ดูโปเกมอนสัก10ตัวแล้วกัน เฮ้ย สลับช็อป เฮ้ยใช้ไม่ได้เป็นมืดแล้วเนี่ย เอาตายเลย ได้ไซคิกมา ไซคิกเหรอไม่มีคัดละ แต่ไซคิกแรงกว่านะ ไม่เป็นไรถ้า พลังจิตเราเยอะ เมื่อกี้จะทำอะไรนะอ๋อจะเตรียมของ มันอยู่ไหนวะ ได้ซื้อมาหรือเปล่าดีกว่า กูได้ซื้อมาปะเนี่ย เฮ้ยไม่มีเลเปลเหรอ ตาหน้าไม่ได้ซื้อเลเปลมาจบละ อ่ะตบให้หมดนี่แหละ ตัวอะไรนี่ มันตัวอะไร มันเป็นแมลงหรือพลังจิตหรืออะไรแต่ถ้าเป็นพลังจิตก็น่าจะแพ้มืดเมื่อกี้ปะ อีวุยผสมแบ็กกี้ ไม่อยากจับนายอ่ะเบื่อแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว ได้ไข่ เฮ้ย เฮ้ย น้อยเบิร์นเลยเหรอ เฮ้ยออนเวิร์นว่า เออเบาๆเบาๆค่อยๆสะกิด เออมันเป็นมังกรดินเนาะ เฮ้ยมีรูท รูทมันใช้ได้กี่ทีนะ10ป่ะถ้าจะไม่ผิด อ่ะใช้ไป3ละ มีลูกบอลปะเนี่ยโอเคยังมีอยู่ ถึงจะน้อย เฮ้ยทีเดียวติด เอาเรื่องเอาเรื่อง ตอนนี้แหละ เอาใส่สโตไปก่อน เปลี่ยนตัวขึ้นหน้าหน่อย เออฮะ เป็นอะไรอ่ะ โอ้ยน็อกออฟ เออ น้ำแข็ง หินเหรอ เรียบร้อยสิ บี เออมันเป็นไฟแน่ๆแหละไฟ ไฟมาแรง อ๋อชื่อสเปียร์ผสมฮิโนราชิเออกูนั่งนึกตั้งนาน เรียบร้อย อืม เฮ้ยมังกรน้ำป่ะเนี่ย เออสปอต เออ เป็นน้ำหรือเป็นดิน เรียบร้อย เอาก็คาราเต้ช็อปไปเด้บิกเบรกปากกระเบื้อง หน้าตาน่าเกลียดจังวะ อะ โดนดัก เนี่ยพวกนี้ไม่ชอบเข้าถ้ำเนี่ย เป็นผี อ้าวกัดดีเงี้ยรอเลยล่ะ วิ่งกลับเลย ทางขึ้นอยู่นี่ เอ้าโดนดักอีก ปิกาจูกัดแม่ง สตาร์ติกจนได้ อ่ะเรียบร้อย ตัวอะไรนี่ มันเป็นดินน่ะแน่ๆไม่ดินก็แมลง อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งน้ำแข็งทั้งมืดเหรอหรือมันไม่แพ้อ๋อมันมีส่วนประกอบแมลงเหรอ เรียบร้อย Ancient Power เรียนได้แล้ว เอา Magical Leaf เอาเลยกัน อยากเอาแฟตออกมากกว่า เอ้ยเรามีนายแล้วเบื่อแล้วเก็บตัว โตเลตเหรอ น่าสนใจถ้าไม่ตายนะ ไม่ตายก็บ้าละ อ๋อไปได้ ทางไหนเป็นทางไหนวะเนี่ย มีท่าอะไรเบาๆบ้างวะไซคิกอะ ตายอยู่ดี โอ้ยเยอะจังเลย อืม เอาโปรเทคอีก เรียบร้อย เฮ้ยเป็นไฟปะเนี่ยไม่ใช่เป็นแมลงเว้ย ไม่สู้แล้วเบื่อแล้ว อยากออกจากถ้ำ Poison Jab Sableye ชื่อญี่ปุ่นเลยยามิรามิปะ เออมันเป็นผีเนาะ ตัวอะไรวะ โอ้ยเพียงแท็ก เออ ทางไปไหนวะเนี่ยสเต็งปิดซึม ในนี้มีตัวอะไรไหม โอเคไม่มี โอ้ ผมกันเลยเหรอ อนุว่าไม่แพ้อาทางขึ้น ทางก็เดินไปสำรวจข้างล่างหน่อยกันเฮ้ยน่ารักอยู่นะ เป็นพลังจิต fairy ไม่ก็ normal แน่ๆ หน้าตาดีเขี่ยทรายใส่ซะงั้น เปลี่ยนบ้าง Ancient Power โพลีกอน พอยากอน เรียบร้อยเป็นมังกรเจ็บหน่อยนะ Escape Rope ก็ดี ตัดกันขนาดนี้ น่ารักว่ะ ชอบชอบชอบ เฮ้ย เอาว่ะมังกร มังกรอะไรเนี่ย Iron Defense ไม้เป็นไร โอเคแพ้อยู่ เอ้ยหนา หนาขนาดนั้นเชียว รูคาริโอเหรอ เรียบร้อย อันนี้ริโอรูดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นซอฟแซนมา อูฮิว ร่างกายนายช่างเต่งตึง มีท่านี้เด้อนะ เรชั่น ไม่เป็นไร เดี๋ยวแฟงเอ้ยเนี่ยนาเรียน เอาสปาร์กออกไปเลย แม็กเอเธอร์ นอยแบท ไป โอ้ยยังไม่จบอีกเหรอ ตัวอะไรนี่ เอ้ยอินเนอร์เอาท์ ออกมาเล่นบ้าง เฮ้ยเท่จังวะ เอาทีเดียวล่วงเลย กัดเลย เห็น อยู่ๆก็เห็นหินสองก้อนแล้วอยากทุบ ใช่คิวโบนเหรอ กูจะเอาอะไรสะกิดมึงดีเนี่ย นะเพื่อน เลิฟบอล โอ้โหปากใส่หัวซะงั้น มีอะไรเบาๆกับเขาไหมเนาะ return ไปเลย return เลยกลับบ้าน ได้ทางออกแล้ว ทอนิก หินมันแพ้ แข่งเหรอวะ Agility สปีด อ๋อไม่ใช่ ใช่จริงด้วย กำลังเดาเลยมันรู้สึกแปลกๆกับหินก้อนนี้ คือออกถ้ำแล้ว โอ้โหออกจากถ้ำกูต้องมาสู้อีกแล้วนะไม่สู้แล้วเบื่อแล้วไปต่อ อ้าวเรียนไม่ได้อ๋อท่าดิวรันเย้ถึงเมืองถัดไปแล้วก็ปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยแต่อย่างน้อยก็เดินสำรวจเมืองก่อนไหนมีอะไรให้ทำบ้างอ๋อซื้อไข่โอเคซื้อปะมีตังค์อยู่อะไรโจ๊กไหนโจ๊กอะไรโอเคมีตัวอะไรบ้างตอนนี้ซอยได้น้อยเวิร์นมาก็ผสมเล่นดีไหมทีมเราตอนนี้มีอะไรบ้างเนี่ยอ่ะลองอันฟิลหน่อยก็ฟิลแฟรี่บินกับไซคิกดากอนไม่เราเน้นสวยโอ้โหใช้ได้อยู่มีร่างให้เลือกอยู่มาดามก็ดีเอาอันนี้ละกันใหญ่ดีใสเรียบร้อยบายแอร์คัตเตอร์รูทตาซอวินไม่เป็นไรเทลวินไปหาจับกาเดเวียเพิ่มดีกว่าจับซาไนมาเพิ่ม ท่าอะไรนี่ คอมเมนต์ ให้ ดอกไม้ มีฮาฟู มีฮาร์ป ต้องหามิสเตอร์ฟูจิเนาะ อะไรเนี่ย ครับ อ๋อ ไอ้นี่ไอ้วัดค่าวัดชื่อเท่ขนาดไหน เป็นท่าที่ดี แต่เราก็มีท่า พลังจิตอยู่แล้ว อะไร จริงมันก็น่าเรียนนะ เรียนเรื่องมากกูเรียนละ อ๋อได้ฟูลฮิลมาด้วย ไปวันนี้จบพาไปตรงนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับต้องไปไหนต่อลืมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ